สวัสดีครับผม พากันได้หยังกินแลงน้อมื้อนี้ คันยังบ่มีก็มาเด้อ ผมสิแกงฟักทองสู่กินมื้อนี้แกงแบบอีสานบ้านเรานะ ใส่น้ำปลาร้าครับผม ผมได้ฟักทองมาจากตลาดครับผม มื้อนี้สิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เปียงหนึ่งบ่ หรือครึ่งหนึ่ง หรือตอนหนึ่งนี่ล่ะ หรืองีมหนึ่ง นี่ล่ะครับผม แต่ละมื้อแต่ละวันผมขายของเสร็จแล้วกลับมาบ้านก็เฮ็ดกับข้าวครับผม แต่ก่อนขายของเสร็จแล้วกลับมาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวนะครับผม บ่ค่อยได้กินข้าวแลง ซุมื้อนี้น้ำหนักเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว เครื่องแกงที่ผมเอาลงไปผัดก็สิมีพริก หอมแดง แล้วก็ตะไคร้นะครับผม ตำรวมกัน ผัดเครื่องแกงของเราให้หอมหอมแล้วจั่งใส่หมูลงไปนะครับผม แซ่บแน่นอนสูตรนี้ ที่ผมปรุงรสไปเมื่อกี้ก็สิมีน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรสนะครับ ใส่เกลือนิดนึง มุกดาหารช่วงนี้ก็ฝนตกแทบจะทุกมื้อครับผม ได้เมนูซดร้อนร้อนครับผม
ผม
มื้อนี้หลังบรรยากาศฝนตก ใส่ฟักทองลงไปแล้วผมบ่ได้ตั้งไฟนานนะ
ครับ
น้ำเดือดนิดนึง ฟักทองพอสุกก็พอแล้ว ฟักทองสุกง่ายอยู่ครับผม ตั้งไฟนานเดี๋ยวมันสิเละนะ บ่น่ากินนะ พอใส่ผักอีตู่หรือใบแมงลักลงไปแล้วนี่ หอม กลิ่นหอมคือแกงขึ้นมาทันทีครับผม แกงฟักทองใส่สันคอหมูใส่ใบแมงลักครับผม ของผมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อครับผม